สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราเริ่มเบ็ดที่ 20 บาทนะคะทุกคน เราหมุนไปเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้ใช่วันของเรากันหรือเปล่า อย่าลืมนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าของ AMB 88K ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ AMB 88K ค่ะเว็บนี้นะคะแตกจริงแตกง่ายไม่มีโกงค่ะเพื่อนๆ แตกจริงแตกง่ายมากอย่างน้อยนิดหน่อยค่ากับข้าวก็ยังดีนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ AMB 88K ค่ะใครที่ชอบเล่นเกมสล็อตหรือเกมอะไรก็แล้วแต่นะคะมีทุกค่ายค่ะเพื่อนๆมีทุกค่ายและมีหลากหลายเกมมากหลายร้อยเกมนะคะเพื่อนเข้าไปเลือกกันได้เลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปนะคะเพื่อนจะมีลิงก์สมัครอยู่เพื่อนๆกดเข้าไปสมัครได้เลยนะคะจะมีลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างคลิปค่ะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยค่ะอย่าลืม AMB 88K ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าเกมนี้นะคะย้ำกันอีกรอบนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆกดดูที่ใต้ล่างคลิปนะคะจะมีลิงก์แปะอยู่นะคะเพื่อนๆเข้าไปสมัครกันได้เรื่อยๆได้เยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วจะรู้นะคะว่าแตกจริงแตกมันเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆแตกเด้งไม่หยุดนะคะจนอยากแบบเติมทั้งวันนะเพื่อนๆเพราะเติมมันก็แตกเติมมันก็แตกนะคะเพื่อนๆพูดไปแล้วเดี๋ยวก็จะหาว่าคุยเนาะแต่เราเล่นในทางที่เราไม่โลภนะคะเพื่อนๆค่อยๆเล่นค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆเนาะเราอย่าเล่นใจร้อนเราเล่นในทางที่ไม่โลภนะคะเราเติมเราได้เราเติมเราได้อะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เบ็ดก็ยังเป็นที่20เหมือนเดิมค่ะเห็นไหมเพื่อนๆยอดเงินก็เพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆเลยจ้า หมุนไปหมุนไปค่ะ ไปจ้าเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ยอดของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้จะใช่วันของเราหรือเปล่าแต่มันก็เป็นวันของเราทุกวันนะคะเพื่อนๆเราเล่นแล้วก็อย่าหัวร้อนเนาะเราต้องค่อยๆเล่นค่อยๆปั่นไปเรื่อยนะคะตอนนี้นะคะเราได้กำไรขึ้นมาแล้วเนาะเราเพิ่มเบ็ดเป็นที่40 บาทค่ะเพื่อนๆไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ตอนนี้นะคะเราได้จนเรา บวกแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็หมุนเราเพิ่มเบ็ดเป็นที่40ค่ะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยนะคะเพื่อนปรับขึ้นปรับลงได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอเราได้เยอะหน่อยแล้วก็ปรับขึ้นเยอะหน่อยเราโหลดลงมาแล้วก็ปรับโหลดลงมานะคะแต่ว่าปรับขึ้นปรับลงได้ตามใจเลยค่ะ ไปเรื่อยๆเลยจ้าหมุนไปหมุนไปหมุนไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะแตกที่เท่าไหร่อีกนิดนึงขออีกหนึ่งตัว อ๋อ อีกไป กับเบิ้ลเบิ้ลไปเลยจ้าขออีกทีนึงนะคะ ไปเรื่อยๆเลยจ้า ไปค่ะไปค่ะ ไปจ้าหมุนไปหมุนไปค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆเงินรางวัลเราแตะมาแล้วนะคะ อยู่ที่1,230เอาขึ้นเป็น1,400แล้วเพื่อนๆอ่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บอกแล้วนะคะ ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ บอกแล้วว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ เงินรางวัลก้อนโตออกมาที่ เท่าไหร่คะ โอ้โห เห็นไหมคะเพื่อนๆดู เงินรางวัลซุปเพิ่มมาที่ 3,178 บาท เห็นไหมคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเข้าไปที่ลิงก์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย